คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมา มันเป็นเรื่องแท้จริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำคัญ แต่ยาสิสูนได้เรื่องที่ใช้นะบอกกันได้มีแฟนอย่าอยู่ถูกบ้านไม่พออย่าสิตัวใส่บอกแล้วว่ามีครอบครัวใส่บอกแล้วว่ามีครอบครัวเป็นอย่างแต่ตัวน้องเนื้อเป็นเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นละคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นละคนสองละเป็นละแม่ค้าทำส่งเขาอยู่ที่คงคำใส่นั่นไงเขาอยู่ที่คงคำใส่นั่นไง คนที่สี่นี่สาวขาฟ้าบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้า ขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมพลาไสเป็นลูกสาวลงไกลถ้าตามมา คงหุ่นรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักที่กลัวบุญเพราะพ่อคุณมีแฟนมากมาย เอาแดนเซอร์เขานั่งเศร้าเมื่อยสะก่อนนะคะ เราจะน่ามายืนคอยท่า พวกของนางแต่เศร้ารู้ แม่นไปใส่เด้อก็บ่หูใจนางนี่แม่นคิดนำ เหลือเขาจับไปพา อยู่กลางป่านกเขาเขียว แล้วไปอยู่ใส่นอเธอสร้างบ่มา น้องหาน้อง เหลือไปลองเมืองป่าที่ดางามดอกทางเอิน ถ้าได้แต่ยืนน้องมอง พระอวน ไปอยู่ใส่ โอ้ยเดชายเออ โอ้ยนาโอ้ยนอ ลันนา
สวดสวดพี่น้องสวดสวด ขอบคุณเสียงประมือขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ที่วันการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย นิทานกำลังเข้มข้นนิทานกำลังเข้าขัน แต่เวลาหากมาไล่ ว่าอยากไก่พี่น้องเวลานั้นผจญมา ลูกหลานสิยุตินิทานไว้แต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้ไปสิเป็นการเตยเตยยาวๆฝากความสุขกันสำหรับผู้บ่าวท่านหนาเวทีให้มวลกันครับพี่น้องครับขอบคุณประธานคณะเจ้าภาพ ทางคณะกรรมการน้ำเนื้อที่ให้เกียรติกับที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำเมื่อนี้รักษาความปลอดภัยได้อย่างเยี่ยมเลยทีเดียวครับพี่น้องครับขอบคุณมิตรภาพอันดีงามที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ ขนมธรรมเนียมของหมอลำแล้วก็คือไปล่ามาไหวครับพี่น้องครับมาฟังลำล่าจากสองสามนาทีสักก่อน เพื่อส่งคุณพ่อคุณแม่มานอนหลับฝันดีกัน มาฟังลำล่าจากนางเอกสาวเตรียมกุสุมาชักก่อนหนึ่งก่อนพี่น้องผู้หายจากนักดนตรีได้พักผ่อนหย่อนขากันจักสองสามนาทีครับแล้วค่อยเตยแบบรวดเร็วจบเกมกันไปเลยครับ
หมอแคนเสีย เอามาฟังลำลองลำล่า ให้อาจารย์ดนตรีเพิ่นไปทำธุระส่วนโตจากหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ยละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว เสียงยาวๆฟ้าห้อง พี่น้องฟังหมอลำมวนละบ่อยากมาหอดบ้านงานนี้เพิ่นมวนแหง ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางปางคาตา ซุมหมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอนสามทุ่ม พี่น้องพากันหุ่มมาฟังเด้อแต่ละ ตอน แล้วเป็นจังได้สมใจบ่ฟังหมอลำขนาดนี้ดีให้อย่าไล่กัน กูสุมา เป็นสะทกสถานบาดบันก็สันจี กำลังปิดรายการทานผู้ฟังสีมาบาน และอวสานยามนี้และตรีเริ่มสว่าง ต่างคนต่างสิกลับเมื่อสู่บ้านหันข้างบ่ใส่กัน ส่วนผู้นำหมู่บ้าน กะวนอยู่รอห่านเป็นหมู่สุมหมอลำอยู่ประจำเบิดคืนอุ่นใจ หมอลำเจ้า และบาดนี้ถึงยามสาว สิลงเศร้าไปบ้าน โอ้ยนอ คืออยากได้หัวใจ กันบ่ไปกะบ่ได้เพิ่นจองไว้ยานเพิ่นใหม่ เงินมาจำหัวหน้าได้แล้วไปหลายบาทพอสมควร กันบ่หวนไปลำข้ามาจำก็เอาแล้ว บาทนี้สมควรแล้วเสียงแซวแซวศิลาเลิกอาทิตย์เบิกทองป่าหมอลำลาจากห่านทางไปบ้านเพื่อนแห่งไกล ลาขอฝากที่คณะใบนี้งานใหม่เราไปหา พ่อศรัทธา แม่ศรัทธา ให้จดจำคณะลำในคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้จำไว้ เป็นแรงใจ น้ำเจ้า แน่ ยามไปหามาแว มา เถื่อนุ่นเถื่อหน้าต่างลุงละแก้มกัน ขอขอบคุณทุกท่านการต้อนรับก็ดีหลาย พวกคุณตาคุณยาย คุณยายบ่าวสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเล่นบ่เห็นกวนดอกไม้คุณ สมงานบุญเพิ่นแต่งขึ้นข้าวนี้จังแม่นดี ลาสาธุเด้อขอกุศลน้อเทนี้จงมีบากพระลาผล ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยข้าวหน้าเป็นมาค้าง ล้อเที่ยว ทอง ให้เห็นปองก้าวหน้าลุงป้าว่าญา เอาละน้อแสงตะเบนพุ่มส่งฝ่าเวลาหมอเหมือนลง หมอลำปงคอลาผู้พ้นมาตั้งหัวคำจบกันแล้วไว้เพียงนี้ ขอลาที่ใจลา ก่อน พวกพี่น้องนี่เมื่อนอน ใจอาวรณ์น้ำดีน้องพออยากห่วง ว่าขึ้นมา โอ้ยแน่นอน โอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ย นา